สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพจแม่บ้านบ้านๆนะคะ วันนี้นะคะแม่บ้านก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูต้นไม้ที่แม่บ้านซื้อมาอีกแล้วค่ะนี่ค่ะ นะคะ ก็มาดูกันว่าเราซื้ออะไรมาแม่บ้านซื้อมาเยอะเหมือนกันนะคะ เพราะว่าบางอย่างก็เป็นไม้สะสม คือบางอย่างเนี่ย มันเป็นไม้สะสมที่แบบว่ามันจะแพงอะนะเพื่อนๆแม่บ้านคิดว่ามันจะแพงหรือว่าจะมีราคาอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถซื้อมาเก็บไว้มาเก็บสะสมมาเพาะเลี้ยงมาขยายพันธุ์ได้ เรามีความสุขด้วยแล้วมันสร้างรายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆมันสร้างรายได้ด้วยนะเพื่อนๆคนไหนอ่ะอยากลองสร้างรายได้ ลองดูเสียงชัดไหมคะ ก็มันก็สร้างรายได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ มาแกะกันเลย วันนี้ก็เป็นวันหยุดของแม่บ้านนะคะ เขาเพิ่งมาส่งเมื่อเช้าเนี่ยค่ะ ซื้อไว้ตั้งแต่วันศุกร์วันเสาร์อ่ะนะ ช่วงนี้อากาศมันร้อน แม่บ้านแนะนำว่าถ้าเกิดใครซื้อตั้งแต่เย็นวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แนะนำให้เขาส่งวันจันทร์นะคะเพื่อนๆมันจะได้มาถึงวันอังคารอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เขาส่งตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะเนี่ยอ๋อเนี่ยค่ะ เขาส่งตั้งแต่วันที่24ค่ะเพื่อนๆ เขาส่งตั้งแต่วันที่24บ่าย2โมงนะคะ ในนี้ก็คือว่าเขียนเอาไว้ว่าส่งตั้งแต่วันที่24ตอนบ่าย2โมงค่ะเพื่อนๆ กวักพระพรหมนะคะเพื่อนๆนะคะ กวักพระพรหมหรือสาลิกาลิ้นทองใช่ไหมคะ บางคนเขาก็จะเรียกว่าสาลิกาลิ้นทองนี่ค่ะดูใบใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้ กวักพระพรหมนี่เป็นไม้มงคลนะคะเพื่อนๆ เนาะเป็นไม้มงคลเชื่อว่าจะทำให้ ผู้ที่ครอบครองเนี่ยค่ะมีความเจริญรุ่งเรืองนะคะใครที่ทำมาค้าขายก็ <clears throat> จะทำการทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะคะเพื่อนๆเนาะก็เป็นไม้อีกหนึ่งตัวที่ เราควรจะเก็บนะคะ ถ้าเพื่อนๆไปเจอต้นกวักมรกตด่างอ่ะเพื่อนๆก็เก็บมานะคะเอ้ยไม่ใช่กวักมรกตด่างขอโทษค่ะกวักพระพรหมด่างเพื่อนๆก็ ซื้อมาเก็บไว้นะคะ เป็นไม้อีกอย่างหนึ่งที่น่าสะสมนะถ้าเป็นกวักพระพรหมด่างนะคะเขาจะมีความด่าง เป็นสีเหลืองนะคะสีเหลืองที่ใบนะคะเพื่อนๆสีเหลืองที่ใบ ถ้าตัวไหนมีแบบฮาร์ปเลยเนี่ยจะสวยนะคะ เนาะเพื่อนๆลองไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูก็ได้นะคะกวักพระพรหมนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ ในการเลี้ยงกวักพระพรหมนะคะกวักพระพรหมเนี่ยเป็นไม้มงคลนะคะแล้วก็ วิธีวางนะคะให้อย่าวางในที่พื้นหรืออย่าวางตรงที่เราเดินข้ามไปข้ามมานะคะเพราะว่าเป็นไม้มงคลอะเพื่อนๆชื่อเขาก็บอกแล้วว่ากวักพระพรหมนะคะเพราะฉะนั้นเวลาเราวางนะคะก็หาอะไรมารอง เขาหน่อย วางตั้งขึ้นนะคะของแม่บ้านเองแม่บ้านก็จะวางไว้ตรงริมบ่อปลา <laughs> ข้างบ้านข้างบ้านเนี่ยอย่างนี้นะคะเอาไว้กวักเงินกวักทองกวักโชคลาภนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้มันก็คิดว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะ โอเคค่ะสำหรับใครที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่บ้านด้วยนะคะหรือไม่ก็ กดติดตามนะคะหรือไม่ก็ กดไลค์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะคะขอบคุณมากนะคะโอเคค่ะ